สวัสดีครับอวยพรพาเที่ยวครับ วันนี้ เดี๋ยวจะมาแวะ เค เอฟ ซี แถวบ้านนะครับ ซอยสามัคคีทอนสามัคคีเนี่ย มี เค เอฟ ซี ละ นี่นี่ เค เอฟ ซี เปิดใหม่ ต้องมาแวะกันหน่อย นี่ครับนี่นะครับ เค เอฟ ซี เฮ้ยขึ้นตรงไหนวะเนี่ย อ๋อในทางเข้านู่น เรื่องเงี้ย อ๋อนี่นี่เข้านี่เข้านี่ ต้องสั่งไหม สั่งนี้นะ ฮะ อ่ะลองดู สวัสดีครับ Make sure your order is away you take it ต้องต้องสัมผัสแล้วอะ
เคเอฟ ซี ได้ทูสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้อง เอ๊ะเห็นเขาบอก ถ้าเป็น Drive_Tru นี่ลดร้อยร้อยหนึ่งหรือเปล่าครับ ยังไงฮะ
อ่าใช่ค่ะตอนนี้เป็นไก่ชุดไก่ลันล้านะคะ ปกติสองร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะลดสูงสุดหนึ่งร้อยบาทนะคะก็เหลือร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะ
ไก่หรือเท่าไหร่นะครับ
เหลือร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะ
ร้อยหก
มีอะไรมั่ง
มีมีมีอะไรบ้างไอไก่ละล้านนี่มีอะไรบ้างอะน้อง
ก็จะมีเป็นไฟรายใหญ่นะคะแล้วก็เป็นวิงแซ่บสี่ชิ้นผัดไข่สองไก่ป๊อปเจ็ดค่ะแล้วก็นักเก็ตหกชิ้นค่ะ
เอาไหม
อืม เอาลองมากิน
แล้วแล้วเดี๋ยวเราต้องชำระเงินยังไงเนาะ
ชำระเงินสดที่หน้าต่างถัดไปอะค่ะ
อ๋อหน้าต่างถัดไปถ้าเราสั่งนี้ก็หน้าต่างถัดไปชำระเงินสดแล้วรับของอะครับ
เอ่อก็จะมีอีกหน้าต่างหนึ่งค่ะ
อ๋อหน้าต่างอีกหน้าต่างรับของเอาเลยไหมลองไหม
ก็เป็น เซตไก่ลันล้าใช่ไหมคะ
มีเป๊ปซี่อะไร
แล้วมันมีเป๊ปซี่อะไรให้มันเยอะไหมน้องหรือไม่มี
เอ่อ มีเป๊ปซี่ขายแยกค่ะเพราะว่าในในชุดไม่ได้มีเป๊ปซี่แถมให้
อ๋อเป๊ปซี่ขายแยก เออก็ลองกันเลยไหม
ไม่และชุดอื่นมีลดร้อย
แล้วแล้วชุดอื่นมีลดร้อยไหมน้อง
ชุดอื่นไม่มีค่ะมีชุดนี้ค่ะไก่ลันล้า
อ๋อเอาไหมวันนี้เอาชุดนี้ก่อนนะเดี๋ยวหลังค่อยไปนั่งกิน เนื้อเอางี้โอเคเอาเอาชุดไก่ละล้าชุดหนึ่งน้องเดี๋ยวผมไม่
เป็น
ไปจ่ายเงินประตูถัดไปใช่ไหมครับ
ชุดไก่ลันล้าหนึ่งชุดนะคะ ค่ะ ยอดทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ
อันนี้ใช้ทูมันนี่หมด
อันนี้ใช้ใช้
ลูกค้า
True Money Wallet จ่ายมันได้ไหมครับ
อ่าจ่ายไม่ได้ค่ะลูกค้าเปลี่ยนเพิ่มเจ็ดบาทเป็นเป็นไฟใหญ่นะคะเป็นไฟจัมโบ้
เอา เอาไป อ่าอ่าเพิ่มเจ็ดบาทเป็นเฟรนช์ฟรายจัมโบ้ด้วยครับ
ค่ะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะคะชำระเงินที่ห้องถัดไปได้เลยค่ะ
โอเคแล้ว โอเคครับครับครับ อ่าครับเป็น Drive_Tru นะครับ Drive_Tru ช่องไหน <laughs> แปลกดี วันนี้ Drive_Tru ไปกัน
ไหนช่อง
นี่ครับชำระเงินใช่ไหมน้อง เท่าไหร่นะร้อย
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาท
ร้อยเจ็ดสิบหก
ตอนนี้นั่งทานที่ร้านได้แล้วใช่ไหม
รับเป็นหกร้อยบาท
ฮะ
ตอนนี้นั่งทานที่ร้านได้แล้วใช่ไหม
อ่า
จะได้มานั่งทาน
น้องพอดีวันอื่นอาจจะมานั่งทานใช่ไหมตัวนี้ในร้านนั่งทานได้เลยใช่ไหมวันอื่นเนี่ย
ได้ค่ะ
วันนี้วันเด่นวันนี้ Drive_Tru ไปก่อน
ยี่สิบสี่บาทเหมือนเดิมค่ะเชิญเลย
ครับผม โอเคนี่สลิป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 
มา
ตรงไหนวะ
นี่ตรงนี้ช่องนี้รอรับเดี๋ยวเขายังไม่เสร็จไง
อ๋อรอรับตรงนี้
ไม่ใช่
นี่นะครับสลิป
ขับหัว
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะรอรับอาหารตรงนี้นะครับ เอ๊ะทำไมสลิปมันไม่ชัด ถือ ถือสลิปไว้ก่อนนะถือสลิป ส่วนไฟเขียวการซูม ชัดไหมชัดแล้ว นี่สลิปนะครับ เป็น ไก่ลัลล้าอะไรเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะไอ้นี่ไปก่อนนะครับ Drive_Tru เดี๋ยววันหลังเราค่อย ฮะ
มากกว่า
นี่มองจากข้างนอกนี่เขาซื้อกันที่ร้านกัน เออพรุ่งนี้มากินที่ร้านนะ
ไม่จำเป็น
ได้บรรยากาศนะ เดี๋ยวซื้อ Drive_Tru ไปก่อน ยังไม่เสร็จนะเราต้องรอนี่
มอง
นี่ก็มี มีปีกนะฮะมี wing มี chicken pop chicken pop เป็นไก่ป๊อปนะหกชิ้น อ๋อมี egg tart ให้ด้วยสองอัน ทาร์ตไข่ รอถูกจุดไหมเนี่ย ถูกใช่ไหมแต่เขายังไม่เสร็จนะ
ใช่
อ่ามาแล้วมาแล้ว น่าจะเสร็จแล้ว เขาทำยังไง
ไก่ลัลลานะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
อ่าโปรโมชั่นนี้ถึงวันไหน
ไอ้น้องโปรโมชั่นนี้ถึงวันไหนนะครับ ไอ้ร้อยหนึ่งเนี่ย นี่นะครับมาเลยครับไก่ลันลา
สามเอ็ดธันวาเลยค่ะ
อ๋อสามสิบธันวาแล้วตอนนี้ถ้านั่งในร้านไม่มีโปรโมชั่นอะไรไหม
อ๋อไม่ค่ะ
ไม่มีโอเคครับครับขอบคุณมากครับ รถตามมา เปิดโชว์หน่อยที่มีได้อะไรมาบ้าง
มีเฟรนช์ฟราย
อ่ามีเฟรนช์ฟรายนะครับ ไก่ลันลา มีทาร์ตไก่
ยังนี่ไก่ลันลาแต่ที่ไปเสร็จก็ยังไม่ดูไม่เสร็จก็เจ็ดพอย
ฮะ มีรสดีฟาร์ม
เขาก็ต้องรอรับอยู่แล้ว
ผมไม่ต้องรอรับใช่ไหม ไม่เกี่ยวกับเรานะ
ของเรายังเพิ่งเสร็จเลย แล้วก็ อันนี้ทาร์ต
ทาร์ตไข่ทาร์ตไข่
กินกินกินเลยไหมร้อนร้อนๆอร่อย
ทาร์ตไข่ทาร์ตไข่จะไปกินที่ห้องแล้วกันแป๊บนึง
เย็นไม่อร่อย
จะขับรถอยู่
ไม่
ไหนๆก็ ไหนๆก็ Drive_Tru แล้วกินโชว์เลย ทาร์ตไข่ อร่อยไหมครับ ครับวันนี้ สรุปก็คือ จบ ภารกิจนะครับ เรามา เค เอฟ ซี แบบ Drive_Tru
ไม่ลดหนึ่งร้อย
ในรถหนึ่งร้อยบาท
แล้วเป็นชุดไก่ไข่ดาว
เดี๋ยววันหลังเราจะมา เค เอฟ ซี แบบนั่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้มานั่ง <laughs> พรุ่งนี้เรามีภารกิจจะมานั่ง เค เอฟ ซี สุดยอดแล้วนะครับ เค เอฟ ซี เมืองไทยตอนนี้ ไกลเมืองนอกแล้ว แต่ระบบหลายๆอย่างยังไม่ค่อยเท่า แต่อีกหน่อยก็จะเท่ากันไปเองนะครับผม เค เอฟ ซี มองจากกระจก โอเคครับสวัสดีครับ ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง นะครับให้ด้วยนะครับแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการมาถูกทุกรายการ ทำเที่ยวดีๆนะครับจากร้านอวยพรพระเครื่องติดปากวัตถุมงคลนะ พอดีมีเพจ ขายของอีกเพจหนึ่ง